จิตนี้ละเอียดยิ่งนักผู้มีปัญญาพึงรักษาจิตอันเห็นได้ยากละเอียดยิ่งนักมักตกไปในอารมณ์ตามที่ใครเพราะจิตที่คุ้มครองเพราะจิตที่คุ้มครองดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้อธิบายความจิตชื่อว่าเห็นได้ยากเพราะเป็นนามธรรมาอยู่เหนือวิสัยของจักรสุไม่อาจสัมผัสได้ด้วย,วยอวัยวะสัมผัสทั้งห้ามีตาหูจมูกเป็นต้น ชื่อวาละเอียดยิ่งเพราะมีอารมณ์ละเอียดจิตโดยธรรมชาติเป็นสิ่งละเอียดประณีตและผ่องใสที่เศราวมองและยาไปก็เพราะอาคันตุกกิเลสการรักษาจิตย่อมมีค่าสูงกว่าการรักษาสิ่งใดเพราะจิตที่คุ้มครองแล้วนำความสุขมาให้พระศาสดาตรัสพระพุทธพจน์นี้ปรารบิกษุรูปหนึ่งผู้กระสันจะศึกมีเรื่องดังนี้ เรื่องภิกษุผู้กระสันจศึกพระศาสดาประทับอยู่ที่เมืองสาวัตถีบุตรเศรษฐีผู้หนึ่งใคร่จะพ้นจากทุกข์จึงถามภิกษุผู้คุ้นผู้คุ้เคยกับสกุลของตนว่าทำอย่างไรจึงจะพ้นจากทุกข์ได้ภิกษุนั้นตอบว่าให้แบ่งทรัพย์เป็นสามส่วนส่วนหนึ่งไว้ลงทุนประกอบการงานส่วนหนึ่งเลี้ยงบุตรพัญยาและครอบครัวอีกส่วนหนึ่ง ไว้ทําบุญให้ทานมีสลกพัฒเป็นต้นบุตรเศรษฐีได้ทําตามนั้นแล้วต่อมาเขาได้ถามถึงบุญอันยิ่งขึ้นไปอีกภิกษุได้บอกให้รับศีลห้าพร้อมด้วยสรณะสามคือพุทธธรรมและสังฆะให้รับศีลสิบเขาจึงมีชื่อต่อมาว่าอนุปุพพเศรษฐีบุตรแปลว่าบุตรเศรษฐีผู้ทําความดีตามลําดับต่อมาเขาถามพระว่า จะทำอย่างไรต่อไปอีกจึงจะได้บุญมากพระบอกให้บวชเขาก็บวชได้พระผู้ทรงวินัยเป็นอุปชาผู้ทรงอภิธรรมเป็นอาจารย์อุปชายยะอาจารย์ของเธอคอยสั่งนั่นสั่งนี่อยู่เสมอว่านั่นควรนี่ไม่ควรจนเธอรู้สึกเอื่อมระอาเห็นว่าทำวินัยนี้คับแคบไม่มีที่เหยียดมือเหยีดยดเท้าจึงกระสันคข่ศึก เห็นไปว่าการอยู่ครองคราวาดก็สามารถให้พ้นจากทุกได้เหมือนกันเธอหมดความยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ไม่สาธยายอาการ32ไม่เรียนอุเทศเป็นผู้ผอมสูบซีดร,ร่างกายสะพรั่งไปได้วยเซนเอ็นถูกความเกียดคร้านครอบงำเกลื่อนกลไปได้วยหิดเปื่อยภิกษุทั้งหลายเห็นเธอแปลกไปจึงถามเธอบอกตามความเป็นจริงว่าอยากศึกเพราะเหตุน,นั้น ภิกษุทั้งหลายจึงนำเธอไปหาพระอุปชายะอาจารย์พระอุปชายะอาจารย์ได้นำเธอไปเฝ้าพระศาสดาพระศาสดาตรัสถามทราบความโดยตลอดแล้วจึงว่าถ้าเธอสามารถรักษาสิ่งสิ่งหนึ่งได้ก็ไม่ต้องรักษาอะไรอีกธรรมและวินัยเป็นอันมากเป็นอันเธอรักษาได้หมดและมีความสุขเป็นผลด้วยรักษาอะไรพระโชค่ะรักษาจิตของเธอ่นแหละภิกษุ ข้าพระองค์พอรักษาได้พระเจ้าข้าพระศาสดาประธานพระโอวาทว่าถ้ากระนั้นเธอจงรักษาจิตของตนไว้แต่ประการเดียวเธออาจพ้นทุกได้โดยวิธีนี้ดังนี้แล้วตรัสว่าสุดด,ดสุสั่งสุนิปินปูนังเป็นอาทิมีนัยยะดังอธิบายมาแล้วแต่ต้น